สวัสดีครับบ้านและที่ดินสองแควนะครับ วันนี้นำเสนอที่ที่สวยนะใจกลางเมืองเลยนะครับ ตรงนี้พื้นที่ทั้งหมด สี่สิบหกจุดเก้า ตารางวานะครับ อยู่ที่ตำบลบ้านคลองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ถ้าเผื่อว่าคุณมาจากตรงศาลากลางหรือวัดหลวงพ่อวชินราชขับรถตรงมาเรื่อยๆจะเจอสี่แยกบ้านคลองนะครับ เลยสี่แยกบ้านคลองมาเนี่ยสังเกตดูว่าจะเจอศูนย์ขนส่งที่ต่อทะเบียน เลยศูนย์ขนส่งมานิดนึง จะมีซอยซอยหนึ่งนะครับ หน้าปากซอยมีเซเว่นอยู่นะครับ แล้วก็มีป้ายทรูนะครับ คุณเลี้ยวซ้ายตรงเข้ามาเลยนะฮะ คุณเลี้ยวซ้ายตรงเข้ามาจะเจอซอยป้ายเขียนว่าซอยสอง คุณเลี้ยวขวาซอยสองนะครับ ขับรถตรงมาอีกทีนึงจะเจอซอยเขียนว่าซอยสองทับสามทางซ้ายมือ คุณเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ พอเลี้ยวซ้ายเข้ามาหน่อยหนึ่งประมาณสักสิบเมตร คุณเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งมาจนถึงสุดซอย จะมาเจอที่แปลงนี้ครับนี่นะฮะ ตอนนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับ เนี่ยถนนคอนกรีต แล้วก็แปลงที่ผมนำเสนอขายตัวนี้นะครับ ถมเรียบร้อยนะครับ ถมเรียบร้อยอ่าเท้าความนิดนึงก่อน ที่บริเวณตรงนี้นะครับ ผมเคยถ่ายมาครั้งหนึ่งแล้วเป็น อี พี แรกเมื่อประมาณน่าจะปีกว่านะครับ ตอนนั้นขายสองแปลงคือแปลงนี้กับแปลงนี้นะครับ แปลงละสี่สิบหกตารางวานี่แหละ แต่แปลงเนี้ยนะครับเข้ามาสร้างบ้านเป็นทรงเอ่อเป็นมินิมอลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแปลงนี้ที่ยังไม่ได้ขายนะครับ ก็เลยจะนำเสนอขายนะฮะ ก็เนี่ยฮะถมเรียบร้อยไฟฟ้าถึงแน่นอน แล้วก็ก่อนหน้านี้ อี พี แรกตรงนั้นยังไม่มีบ้านคนนะครับ ตอนนี้ก็มีบ้านคนอยู่แล้วนะฮะ ตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านอยู่แล้ว ก่อนก่อนหน้านี้ที่เป็น อี พี แรกถ้าคุณเคยดูนะ จะเป็นหลังสีเทานั่นแหละครับ มีหลังเดียว ปัจจุบันนี้มีเพื่อนบ้านอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ หน้ากว้างเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะวัดกับลูกสาวให้ดูแล้วกันนะครับ มาเดินมาลูกจากตรงนี้ถึงถึงขอบอ่านั่นแหละเสาไฟพอดี เท่าไหร่ สิบสามเมตร เนี่ย ยาวสิบสามเมตรนะครับ อันนี้หน้ากว้างสิบสามเมตรนะครับ เป็นลักษณะเกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เดี๋ยวผมวัดจากนี่ไปข้างหลังให้ดูนะฮะ ต้องตามมาเลย เด็กยืนอยู่ตรงนั้นลูกตรงนี้ตรงนะ แปดสิบ สิบสาม สิบสามจุดแปด เมตรนะครับ ด้านหน้า สิบสาม เมตร ด้านหลัง เอ่อ ด้าน ด้านยาวตรงนี้ สิบสามจุดแปด เมตร บริเวณที่ผมกำลังเดินอยู่ตรงนี้ผมเรียบร้อยนะครับ คือว่าตอนนี้เนี่ยหญ้าปกคลุมนะฮะ เพราะว่าผมมาได้ในระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ บริเวณตรงนี้เหมาะทำบ้าน สังเกตดูบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ มีบ้านคนอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ถือว่าเป็นโซนใจกลางเมืองเลย ห่างจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนิดเดียวนะฮะ แล้วก็ห่างจากห้างเซ็นทรัลนิดเดียวนะครับ แล้วก็เลยแยกบ้านคลองมาก็ไม่ไกลนะครับ เข้าเข้าไปตัวเมืองหรือว่าเข้าไปไหว้หลวงพ่อชินราชจากนี้ไปไม่ถึงห้านาทีนะครับ น่าสนใจนะแปลงนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งราคาเนี่ยผมว่าราคานี้ถือว่าน่าสนใจมากๆเลย ถ้าอย่างไรนะครับ ลองดูนะฮะ เพราะว่าที่ลักษณะนี้เนี่ย ในอนาคตเนี่ย มูลค่าจะสูงขึ้นอีกแน่นอนนะครับ เพราะว่าโซนบริเวณบ้านคลองเนี่ยเป็นโซนที่ราคาที่ดินเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าคุณตัดสินใจตอนนี้เนี่ยนะครับ น่าสนใจแล้วก็น่าลงทุน คุณจะทำบ้านขายนะฮะ หรือว่าคุณจะทำเป็นที่พักอาศัยของคุณก็สุดแล้วแต่นะครับ เนี่ยถนนคอนกรีตมีแล้วนะฮะ อี พี แรกเนี่ยผมมาถ่ายรีวิวเนี่ยถนนยังเป็นลูกรังอยู่ ตอนนี้มีคอนกรีตพร้อมแล้วนะฮะ พร้อมให้คุณ สร้างบ้านต่อได้ในอนาคตนะครับ หรือว่าสร้างครอบครัวขนาดเล็ก หรือว่าครอบครัวที่ กำลังแบบว่าเหมือนกับกำลังสร้างตัวเองนะ น่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าอย่างไรติดต่อมานะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะฮะ ขอบคุณที่ตามครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ บ้านและที่ดินสองแควและกดกระดิ่งนะครับ